รวม แปด ศาลเจ้าวัดจีน ไหว้เทพเจ้าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เทศกาลตรุษจีนปีนี้หลายบ้านก็คงมี plan ที่จะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลในวันตรุษจีนกันนะคะ วันนี้ Bugaboo Travel รวม แปด ศาลเจ้าวัดจีนมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย ที่แรกวัดมังกรกัมมันตลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ ผู้คนนะคะจะนิยมไปกราบไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอียะขอพรเรื่องโชคลาภร่ำรวยเงินทองในวันตรุษจีนค่ะ และไท่สวยเอียะเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา เพื่อแก้ชงปัดเป่าความทุกข์เสริมดวง ต่อมาวัดที่สอง วัดทิพยวารีวิหาร หรือวัดกัมโลยี่ ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ท่านไฉสิงเอียะเทพเจ้าแห่งโชคลาภ เทพอีซิ่ง เทพเจ้าแห่งความปิติยินดี และเทพเจ้ากุยซิ่ง เทพเจ้าแห่งยศศักดิ์ต่อมาวัดที่สาม ศาลเจ้าพ่อเสือเสาชิงช้า ผู้คนนิยมไปกราบไหว้เจ้าพ่อเสือเพื่อเสริมอำนาจบารมี ขอพรเรื่องงาน ขอลูกแก้ชง วัดที่สี่ วัดโพแมนคุณาราม เป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทยนะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่ผู้คนนิยมมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และแก้ชงกัน วัดที่ห้า ศาลเจ้าพ่อกวนอูคลองสาน เป็นศาลเจ้าที่มีความเก่าแก่อีกที่หนึ่งค่ะ ผู้คนนิยมมากราบไหว้สักการะขอพรเทพเจ้ากวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์กตัญญู และเทพเจ้าแห่งเงินทองและการค้าขาย วัดที่หก ศาลเจ้าใต้กงฮงมูลนิธิป่อเต็กตึง เป็นศาลใต้ฮงแห่งแรกของไทยนะคะ และเป็นที่มาของการกำเนิดมูลนิธิป่อเต็กตึง ผู้คนนะคะนิยมไปสักการะหลวงปู่ใต้ฮง ที่เป็นที่นับถือของคนจีนในย่านเยาวราชเป็นอย่างมาก โดยส่วนใหญ่นะคะ ผู้คนจะนิยมขอพรเรื่องการงานและสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ และเมื่อสมหวังนะคะ ก็จะนำอาหารเจกลับมาไหว้หลวงปู่ใต้ฮงค่ะวัดที่เจ็ด ศาลเจ้าแม่กวนอิมมูลนิธิเทียนฟ้า เป็นศาลเจ้าที่คนนิยมมาขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ให้ช่วยปัดเป่าความทุกข์และโรคภัยไข้เจ็บ ถือเป็นสิริมงคลในการมาไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเลยค่ะ สุดท้ายศาลเจ้าพ่อแห้งเจียวัดสามจีน ถือเป็นศาลที่มีความเก่าแก่ที่สุดของไทยนะคะ และเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวไทยและชาวจีนย่านเยาวราช ผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรอากงแห้งเจีย ขอพรไฉสิงเอียะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภ เพื่อเป็นสิริมงคลในวันตรุษจีนค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ แปด ศาลเจ้าวัดจีน อย่างไรก็ตามนะคะ Bugaboo Travel ก็ขอซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้กับเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ